ครับสวัสดีครับผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้นะครับ อากาศดีๆสบายๆหลังจากเนสาดโนรูนะฮะได้ ผ่านผ่านเข้ามาในประเทศไทยนะครับ นะ วันนี้อากาศแจ่มใสแล้วนะครับ ไม่มีฟ้าไม่มีฝนให้เราได้เห็น วันนี้นะครับผมจะมามามาชมที่ดินนะครับแบ่งขายนะครับ จัดล็อก อีกหนึ่งแปลงของผม นะฮะที่จะนำเสนอ นะครับตอนนี้ก็พร้อมที่เปิดจองแล้วนะครับสามารถเดินทางมาได้ปกติแล้วทุกที่ไม่มีน้ำท่วมสบายใจได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อันนั้น แปลงนี้นะครับ ชื่อแปลงบ้านไร่หนองแสลบเฟสสิบเอ็ดนะครับ เราเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะ อ่าแต่ครั้งนี้ขอ มาถ่ายให้เห็นว่าแปลงนี้ ไม่มีน้ำท่วมให้เห็น อ่าสบายใจได้ นะแปลงนี้นะฮะตั้งอยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออู่ทองเนี่ยสันเขาเนี่ยอู่ทองละ แปลงนี้ใกล้กรุงเทพมากนะแปลงนี้ใกล้กรุงเทพมาก ชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับห่างวัดเขาดีสลัก ถ้าใครรู้จักอู่ทองวัดเขาดีสลักเนี่ยห่างวัดเขาดีสลักสิบนาทีนี้เอง นะจากแยกเนี้ยนะครับ อาจจะมีแยกแยกด้านนี้ เข้ามาจากถนนเนี่ยไม่ไกล เข้ามาจากถนนนี้ไม่ไกลประมาณสี่ร้อยเมตรก็ถึงแปลงแล้วแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะเป็นของโครงการอื่น เฟสนี้เป็นเฟสสิบเอ็ดนะครับต่อด้วยเฟสสิบสองซึ่งเราจะมีอนาคตก็อยู่ติดๆกันนี้แต่อันเนี้ย เป็นเฟสสิบเอ็ดก่อนเลยอันดับแรก นะครับ อ่าให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ผังแปลงนะฮะแปลงแรกเนี่ยเราจะมีเนื้อที่ ทั้งหมดสองไร่จะเป็นแปลงหัวมุมนะเป็นแปลงหัวมุมทั้งสองฝั่งเนี่ยแปลงนี้ก็สองไร่แปลงนี้นะฮะดียังไงมีบ่อซีเมนต์แล้วมีบ่อบาดาลแล้วนะครับนะเรามีแต่งชิงช้าให้ด้วยฮะล้อมรั้วแล้วด้วยอ่า อันนี้คือตัวอย่างแล้วก็ฝั่งนี้ก็สองไร่นะครับแต่ละแปลงแต่ละช่วงนะครับ มีระดับสูงต่ำเป็นเนินนะครับ ต่างกัน นะต่างกันไม่เหมือนกัน อ่า ขึ้นอยู่เรามาเลือกก่อนเนี่ยเราก็จะได้เห็นก่อนดินเป็นดินดำนะดินเป็นดินดำก็จะมีหินปนเล็กน้อยอ่า นะมีหินปนเล็กน้อยตอนนี้นะฮะผมจัดโปรโมชั่นพิเศษ หลายอย่างอ่าโปรโมชั่นแรกนะครับ แปลงเนี้ยปกติเนี่ยราคาแถวเนี้ยอยู่ที่สามแสนห้า นะราคาสามแสนห้ากันแล้ว ตอนนี้นะครับผมทำโปรโมชั่นพิเศษลดราคานะลดราคา ลดราคาเหลือไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นเลยนะเริ่มต้นหนึ่งไร่เนี่ย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอน อ่าอันนี้คือโปรโมชั่นแรกโปรโมชั่นที่สองสำหรับลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเก่าคือลูกค้าอะไรไม่จำเป็นต้องซื้อเรา เคยติดต่อมาแล้วเคยมาถามแล้วเคยมาดูที่เราแล้วเคยพลาดจาก เนินเขาเลาขวัญเอ่ยอะไรเอ่ยนี่นี่นี่แปลงนี้อยู่ใกล้เนินเขาเลาขวัญเนินเขาเลาขวัญอยู่ตรงนี้อ่าแปลงนี้นะทิศตะวันตกก็สวยมากเหมือนกันเลยวิวคล้ายๆเนินเขาเลาขวัญเลยผมบอกได้เลยนะแต่ต้องมาดูที่จริงต้องมาดูที่จริงอ่าสำหรับลูกค้าเก่าผมมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาท อ่าสำหรับลูกค้าเก่านะมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาท รีบมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หกเดี๋ยวมันจะมีภาพมุมสูงให้ดูนะครับท้ายคลิปทุกคลิปผมมีภาพมุมสูงให้ดูเช่นเดิมนะอ่า อ่าดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ถนนทางสาธารณะเนี่ยผมให้หกเมตรนะครับข้างหน้าก็เป็นทางสาธารณะเข้ามาเหมือนกันถึงแปลงนะครับเพื่อนบ้านพอมีแล้วนะฮะเพื่อนบ้านพอมีแล้วใกล้ๆกับเราเลยนะทิศตะวันตกเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้มีพระอาทิตย์ตกสวยมากแล้วจะมีภูเขาไกลๆเนี่ยให้เห็นเคยมีคลิปให้เห็นแล้วตอนนี้หมอกมันขึ้นนะอากาศเริ่มเย็นแล้วลมหนาวเริ่มมาเหมาะสำหรับกางเต็นท์พักผ่อนนะครับโฉนดก็เป็นโฉนดครุฑแดง ไม่ต้องห่วงเราไม่เคยขายโฉนดแบบอื่นอ่าฝั่งนี้ทิศตะวันออกอ่าทิศตะวันออกด้านนี้เหนือนะด้านนี้เหนืออ่า มาดูครับมาดูสวยครับ อ่ะฝากกด subscribe นะครับฝากกดติดตามนะครับช่องผมด้วยนะบางทีเรามีความรู้แลกเปลี่ยนกันสงสัยสิ่งใดพิมพ์มาถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปตอบทีละคอมเมนต์นะครับหรือแอดไลน์ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หกนะครับมีเบอร์ขึ้นให้ดูนะผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดี นะครับ ผมสะดวกแบบนี้ครับสวัสดีครับ